น้องอายุ18ย่าง19กำลังเป็นสาวเผาะๆหน้าตาก็ดูเหมาะเจาะ ชอบหัวเราะและร้องเพลง น้องอายุ18ย่าง19ความสาวกำลังเผาะๆชอบหัวเราะและร้องเพลง <laughs> เอารูปตัวเองมาดูอีกแล้ว โอ้ละออเนียงเอ๋ยละออคลังนัง บังเอ๋ยบังจา อ้อยมอสลันน้องโอน โอ้ละออเนียงเอ๋ย ละออปากการันดูล บังจา อ้อยบังมอสรูล อ้อยโมรัวนกกรอมเดิมรันดูล รันดูลรันดูลรันดูลปากการันดูลปากการันดูล โอ้ปากการันดูล เนียงสลันบองนาง บองเอ๋ยบองจ้า เนียงสลันบองนาง บองเอ๋ยบองเอ๋ยบองจ้า ประกาครูบา มุนบองน้องปราสมใดบองเกย ละออบองเอ๋ย มุนบองน้องปราง ได้เชวงแทนปู ได้สดำโมแทนขเนย สมใด บองเกยละออบองเอ๋ย มุนบองน้องปราง สวัสดีค่ะ รูปนี้ตอนเป็นสาวนะคะ ตอนเป็นสาวรัศมี มีแต่ความสุขใจนะคะ ชอบแต่ร้องเพลง ร้องไปเรื่อยเปื่อย ส่วนตัว รูปนี้มาถ่ายที่บ้านนอกนะคะสมัยนั้น คุณยายก็คือคุณแม่มาอยู่ที่บ้านกรวด ตอนนั้นรัศมียังไม่แต่งงานนะคะ ก็ชอบอยู่กรุงเทพเชียงใหม่ แล้วก็ ไปทุกที่นะคะ แต่ก่อนก็ เป็นสาวใช้หรือสาวโรงงานทอผ้า แล้วก็เป็นเด็กขายต้นไม้ดอกไม้ ขายก๋วยเตี๋ยว พอมาตอนหลังชีวิตก็ เหมือนละครนะคะ รัศมีก็ได้แฟน แฟนก็เอาใจ เพราะว่ากลัวรัศมีไม่รัก แต่แฟนไม่รวยนะคะคนอื่นรวยเยอะมากเลย แต่รัศมีสงสารเขา ก็ไม่มีอะไรเยอะหรอกค่ะ ก็คือ ความสงสารแหละ บางครั้งเราก็ต้องเสียสละ คนที่รวยคนที่รักเรา แต่เราก็มาสงสารคนที่เขารักเราเราก็รู้ ว่าอยู่กับเขา มันจะลำบาก แต่พออยู่กับเขาก็ไม่ลำบากนะคะเขา สามีเอาใจค่ะ แต่รูปนี้ยังไม่มีสามีนะคะเป็นสาวอยู่ กำลังเผาะๆค่ะ <coughs> กำลังเผาะๆพูดแล้วก็แอม ชมตัวเอง ไม่มีอะไรจะอวด เงินไม่มี <laughs> รัศมีไม่ชอบอวดเงินเพราะจริงๆรัศมีก็ไม่มีเงินนะคะ เมื่อก่อนทำงานได้ก็ให้แม่ให้แม่ให้แม่ ให้แม่ไว้เลี้ยงน้อง รัศมีก็ไม่เคยเก็บ ก็เพิ่งจะมาเก็บตอนหลังก็เอาเงินไปสร้างบ้าน แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่นะคะตั้งแต่สามีตายก็ไม่ได้อยู่ ก็อยู่ได้สักพักหนึ่งตอนหลังเงินหมด มันมีเรื่องจำเป็นมากมายค่ะอธิบายยาก มีอะไรอะไรเยอะ ก็คือ เอารูปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ รูปนี้รัศมีเคยเอามา ทำเป็นเพลงอินเดียแต่รัศมีไม่ได้ร้องเอง แต่ตอนนี้รัศมีจะร้องเองดีกว่า ร้องเพลงเขมรดีกว่าเนาะ โอสักกราวาบังไอปากกามาลิง โอสักกรวาบังไอปากกามาลิง เนียงนี่สลันบองบองจ้าเนียงสลันบองนาง เนียงสลันสลันบองหมดจัด บองเอ่ยโมอันนัดเนียงพอง บองจ้าเนียงสลันบองหมดจัด บองจ้าอ้อยโมอันนัดเนียงพอง กละเอ่ยกละบองอ้อยโมอันนัดเนียงพอง